เคยสงสัยไหมครับว่าทำผิดครั้งเดียวเนี่ยจะโดนลงโทษหลายกระทงซ้อนกันได้ยังไง วันนี้เราจะมาไขปมปัญหานี้กันครับ ผ่านคำพิพากษาของศาลฎีกาคดีสำคัญคดีหนึ่งที่จะทำให้เราเข้าใจคำว่าเจตนาในมุมมองใหม่ไปเลย
เรื่องราวทั้งหมดนี้มีศูนย์กลางอยู่ที่จำเลย 7 คนครับ ทั้งหมดถูกนำตัวขึ้นศาลในฐานะที่เป็นส่วนหนึ่งของขบวนการเดียวกัน แล้วก็นี่ไม่ใช่คดีเล็กๆ ทั่วไปนะครับ แต่เป็นปฏิบัติการที่วางแผนมาอย่างดี โดยองค์กรอาชญากรรมข้ามชาติเลย คือมันมีความซับซ้อนกว่าที่เราคิดเยอะมากครับ
ส่วนมูลค่าความเสียหายที่เหยื่อต้องเสียไปทั้งหมด ก็ปาเข้าไปกว่า3ล้าน2แสนบาท ตัวเลขนี้มันสะท้อนให้เห็นเลยนะครับว่าสเกลของปฏิบัติการครั้งนี้มันใหญ่แล้วก็ส่งผลกระทบเป็นวงกว้างจริง
เอาละครับ เรามาเจาะลึกกันดีกว่าว่า คดีแก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่ว่าเนี่ยมันซับซ้อนยังไง และมีข้อหาอะไรที่เกี่ยวพันกันอยู่บ้าง โอ้โห ดูข้อหาที่ตั้งสิครับ มาเป็นชุดเลย จำเลยทั้ง 7 คนเนี่ยโดนข้อหาหนักๆทั้งนั้น ตั้งแต่เป็นอั้งยี่ซ่องโจร มีส่วนร่วมในองค์กรอาชญากรรมข้ามชาติ ฉ้อโกงประชาชน ใช้บัตรอิเล็กทรอนิกส์ของคนอื่นโดยมิชอบ แล้วก็ข้อหาสำคัญอย่างการฟอกเงิน ซึ่งไอ้ข้อหาที่มันซ้อนๆทับๆกันอยู่นี่แหละครับ คือจุดเริ่มต้นของปัญหาทางกฎหมายที่ซับซ้อนมาก และนี่แหละครับคือหัวใจของเรื่องราวทั้งหมดเลย ปริศนาทางกฎหมายที่สำคัญที่สุดก็คือ การกระทำผิดทั้งหมดที่ว่ามาเนี่ยควรถือว่าเป็นการกระทำครั้งเดียวกัน หรือว่าเป็นการกระทำหลายๆ ครั้งที่ต้องรับโทษแยกกันไปเลย
ศาลฎีกาได้ให้หลักการที่น่าสนใจเอาไว้ในคำพิพากษาฉบับหนึ่งบอกว่า กฎหมายไม่ได้บัญญัติว่าการกระทำความผิดหลายกรรมนั้นจะเกิดขึ้นในวาระเดียวกันไม่ได้ คำพูดนี้แหละครับ คือกุญแจสำคัญที่เราจะมาทำความเข้าใจไปพร้อม ๆ กัน
โอเค เรามาทำความเข้าใจคำว่ากรรมเดียวกับต่างกรรมกันแบบง่ายๆนะครับ กรรมเดียวเนี่ยคือถึงจะทำผิดหลายอย่าง แต่มีเจตนาเดียว ผลก็คือศาลจะลงโทษจากบทที่หนักที่สุดแค่กระทงเดียว แต่ถ้าเป็นต่างกรรมนะครับ คือทำผิดหลายอย่างแล้วแต่ละอย่างก็มีเจตนาของมันเองแยกกันชัดเจน แบบนี้ก็จะโดนลงโทษทุกกระทงเลยครับ บวกโทษเข้าไปเรื่อยๆ ซึ่งจุดที่ชี้เป็นชี้ตายเลยก็คือเจตนาของคนทำผิดนั่นเอง
ทีนี้เรื่องมันก็เข้มข้นขึ้นไปอีกครับ เพราะว่าพอคดีนี้ผ่านศาลชั้นต้น ไปศาลอุทธรณ์ปรากฏว่าคำตัดสินของทั้งสองศาลดันออกมาไม่เหมือนกันซะงั้น
คือเส้นทางของคดีนี้เนี่ยมันต้องผ่านการพิจารณาถึง 3 ชั้นศาลเลยครับ เริ่มจากศาลชั้นต้น ไปต่อที่ศาลอุทธรณ์แล้วก็ไปจบที่คำตัดสินชี้ขาดของศาลฎีกา
ตรงนี้แหละครับที่น่าสนใจมาก ลองดูความแตกต่างของคำตัดสินนะครับศาลชั้นต้นมองว่าความผิดส่วนใหญ่เป็นกรรมเดียว ก็เลยตัดสินลงโทษจำคุกกลุ่มหลักไป 5 ปี 4 เดือน แต่พอไปถึงศาลอุทธรณ์ท่านกลับมองต่างออกไปครับ โดยแยกความผิดบางส่วนออกมาเป็นต่างกรรมทำให้โทษจำคุกเด้งขึ้นไปเป็น 6 ปี 10 เดือน เห็นไหมครับว่าแค่ตีความกฎหมายต่างกันนิดเดียวเนี่ย มันส่งผลต่อบทลงโทษแบบหน้ามือเป็นหลังมือเลย
และแล้วก็มาถึงบทสรุปของเรื่องนี้กันครับ เมื่อศาลฎีกาซึ่งเป็นศาลสูงสุด ได้มีคำวินิจฉัยชี้ขาดออกมาในประเด็นที่เป็นปัญหานี้แล้ว
ประเด็นแรกเลยนะครับศาลฎีกาวินิจฉัยว่าความผิดฐานอั้งยี่ซ่องโจรกับความผิดฐานฟอกเงินเนี่ยเป็นความผิดต่างกรรมกันทำไมล่ะ ก็เพราะศาลมองว่าเจตนาของการกระทำมันคนละอย่างกันเลยครับ เจตนาแรกคือการรวมตัวกันเพื่อไปก่ออาชญากรรม แต่อีกเจตนาหนึ่งคือการเอาเงินที่ได้มาไปซุกซ่อนหรือปกปิดที่มาที่ไป เพราะเจตนาสองอย่างนี้มันแยกจากกันชัดเจนศาลก็เลยถือว่าเป็นความผิดสองกระทง ต้องนับโทษแยกกันไป
ส่วนอีกประเด็นหนึ่งศาลฎีกามองว่าความผิดฐานฉ้อโกงประชาชน กับการใช้บัตร ATM ที่ขโมยมาเพื่อไปกดเงินสดออกมาเนี่ยเป็นความผิดกรรมเดียว อ้าวทำไมล่ะนั่นก็เพราะศาลเห็นว่าทั้งสองการกระทำนี้มันมีเป้าหมายเดียวกันเป๊ะๆแล้วก็ต่อเนื่องกันด้วย นั่นก็คือการเอาเงินของเหยื่อมาให้ได้ การหลอกลวงเป็นขั้นตอนแรก ส่วนการใช้บัตรไปกดเงินก็คือขั้นตอนสุดท้าย เพื่อให้ทำให้เป้าหมายนั้นสำเร็จสมบูรณ์ ก็เลยถือว่าทั้งหมดนี้มาจากเจตนาเดียวนั่นเอง
แล้วบทสรุปสุดท้ายนี้มันบอกอะไรกับเราบ้าง สิ่งที่สำคัญที่สุดที่เราได้เรียนรู้ก็คือ ในทางกฎหมายเนี่ย เจตนามีความสำคัญอย่างยิ่งยวดเลยครับ
ดูที่กราฟแท่งนี่สิครับ จะเห็นภาพชัดเจนเลยว่าผลลัพธ์มันต่างกันสุดๆ บทลงโทษของจำเลยกลุ่มหลักเนี่ยเพิ่มขึ้นทุกชั้นศาลเลยนะครับ จาก 5 ปี 4 เดือนในศาลชั้นต้น ขยับขึ้นมาจนไปจบที่คำตัดสินสุดท้ายของศาลฎีกาที่ 7 ปี 10 เดือน ซึ่งกลายเป็นบทลงโทษที่หนักที่สุดในคดีนี้
และนี่คือบทสรุปสุดท้ายของคดีนี้ครับ จำเลยกลุ่มแรก 5 คนที่รับสารภาพทุกข้อหา โดนตัดสินจำคุกไปคนละ 7 ปี 10 เดือน ส่วนอีก 2 คนที่รับสารภาพแค่บางส่วน ก็ต้องรับโทษหนักขึ้นไปอีกเป็น 12 ปี 8 เดือน ถือว่าเป็นการปิดฉากคดีที่ซับซ้อนนี้ลงอย่างเด็ดขาดเลยครับ
เพราะฉะนั้นบทเรียนสำคัญที่เราได้จากเรื่องราวทั้งหมดนี้ก็คือ ในโลกของกฎหมายนั้นทำไปทำไม หรือว่าเจตนาที่อยู่เบื้องหลังการกระทำอาจจะมีความสำคัญไม่น้อยไปกว่าทำอะไรเลยแม้แต่น้อย
และนี่ก็คือคำถามทิ้งท้ายที่น่าชวนคิดนะครับ ในวันที่รูปแบบของอาชญากรรมมันซับซ้อนมากขึ้นเรื่อยๆ ตัวบทกฎหมายจะสามารถปรับตัวเพื่อตามให้ทันเจตนาของอาชญากรที่นับวันยิ่งซ่อนเร้นและซับซ้อนมากขึ้นได้อย่างไร